ส่งไปยังนายกรัฐมนตรีนะคะว่าสถานการณ์ความเดือดร้อนจากการไม่ได้ตรวจโควิดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนทุกโรงพยาบาลที่ได้สอบถามไปนะคะต่างให้คำตอบว่าเตียงเต็มหรือว่าน้ำยาตรวจหมดนะคะซึ่งเป็นข้ออ้างแม้กระทั่งในโรงพยาบาลรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภูมิพลโรงพยาบาลศิริราชหลายโรงพยาบาลก็ให้คำตอบเดียวกันว่าไม่รับตรวจเพราะว่าเตียงเต็มในขณะเดียวกันนะคะเพจ ในเพจสาธารณะนะคะเฟซบุ๊กเพจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ปิดช่องคอมเมนต์ตั้งแต่วันที่4พฤษภาคมที่ผ่านมาหมายความว่าปิดช่องรับแสดงความคิดเห็นมาเป็นเวลาเดือนกว่าแล้วนะคะไม่รับสะท้อนความคิดเห็นจากประชาชนดิฉันถามว่ามีนายกรัฐมนตรีในระบอบประชาธิปไตยที่ไหนที่แถลงายเดียวนะคะเป็น one way c o m m u n i c a ไม่ได้รับฟังเสียงสะท้อนแม้กระทั่งในเพจสาธารณะดิฉันขอตั้งคำถามไปยังท่านค่ะว่าจะปิดมัดมือมัดเท้าประชาชนไม่ให้แสดงออกและยังจะปิดปากอีกนะคะเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าไม่เป็นธรรมกับประชาชนก็ขอเรียนฝากไปยังทีมงานที่ดูแลเพจนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะขอให้ท่านมีจิตใจเป็นนักประชาธิปไตยเป็นผู้รับฟังปัญหาที่แท้จริงถ้าท่านยังปิดการรับฟังแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ ท่านก็จะไม่มีทางที่จะพัฒนาตัวเองได้หรือจะแก้ปัญหาได้ในเมื่อท่านรวบอํานาจบริหารจัดการปัญหาโควิดไปไว้ในมือแต่ผู้เดียวจากการเป็นซิงเกิลคอมมานด์รวบอํานาจบริหารจากรัฐมนตรีทุกกระทรวงไปไว้ในมือท่านนะคะก็เรื่องของทางดิฉันก็มีเท่านี้ขอบคุณมากค่ะสื่อมีคำถามไหมครับสื่อมวลชนมีคำถามไหมคะขอบคุณมากค่ะ